สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver สำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกมใหม่ Luna Origin สุดยอดเกมแนว MMORPG สุดน่ารักขวัญใจสายแบลเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ใน part นี้ผมก็เลยจะมาแนะนำคลาสอาชีพที่มีอยู่ภายในเกม Luna และก็ระบบต่างๆ ภายในเกม ว่าจะมีความน่ารักมุ้งมิ้งขนาดไหน งั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาชีพกันก่อนนะครับ ในการที่เราจะสร้างตัวละครเขาจะมีให้เราเลือก 3 เผ่า มีเผ่าเอลฟ์เผ่ามนุษย์ และเผ่า Dark Elf แต่เขาก็จะมีแยกเป็นตัวละครหญิงชาย และคลาสอาชีพแต่ละเพศเขาจะถูก fix ไว้นะครับสำหรับอาชีพแรกก็จะเป็น Hunter Hunter นี่ก็จะเป็นนักธนูโจมตีระยะไกล เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบโจมตีแบบไม่เสียเลือด เน้นอยู่ไกลจาก monster มีหลากหลาย skill ให้เลือกใช้งาน และแต่ละ skill เนี่ยก็จะมีความรุนแรงด้วยเห็นไหมครับ มีวางธงวาง trap ยิงแบบชาร์จ กระสุนโคตรแรง ยิงเดี่ยวยิงหมู่มีหมด จะเล่นแบบโซโล่ก็ได้ หรือว่าจะไปเป็นปาร์ตี้ก็ได้เหมือนกัน อาชีพต่อมา Crusader คลาสอาชีพนี้ก็จะเป็นสายแท้งที่มาพร้อมกับพลังป้องกันและค่า SP ที่เยอะที่สุด ยังสามารถถือโล่เพื่อเพิ่มพลังป้องกันที่มากขึ้นได้ เขาก็จะเป็นสายแท้งชนให้กับเพื่อน มี damage อยู่บ้างเล็กน้อย เน้นเล่นเป็นปาร์ตี้ แต่ถ้าเราหาของดีๆ ได้ โจมตีก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเขาจะมีทั้ง skill หมู่ skill เอาตัวรอด แต่ skill ส่วนมากเนี่ยก็จะ sup ไปทางปาร์ตี้มากพอสมควร และอีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็น Saint จะเป็นหนึ่งอาชีพที่มีประโยชน์สุดๆ ไม่แพ้กับ Cleric เป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ เพราะว่าสามารถช่วย support และเพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนๆ จะเชี่ยวชาญในการเปิด buff ลบ debuff ที่ได้มา และยังมีพวก debuff คอยป่วนฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าจะมีโล่ แต่ไม่ได้ถึกขนาดที่ไปยืนชนได้ ส่วนมากก็จะเน้นให้ตัวเองรอดนะครับ เพราะว่าถ้าไปเทียบกับ Crusader Saint จะเป็นสาย buff และ CC มากกว่า ดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบเป็นสาย sup ให้เพื่อนเพื่อลงดัน อาชีพ Saint ถือว่าเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่ขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับ อาชีพต่อมาอาชีพที่ 4 Warrior อาชีพนี้ก็จะเป็นของเผ่ามนุษย์ รูปแบบการโจมตีของเขาก็จะเป็นระยะประชิด มีความถึกอยู่บ้าง เพราะว่า skill ส่วนใหญ่เนี่ยต้องเน้นเข้าชน แต่ skill ก็จะมีความรุนแรงหนักหน่วง มีทั้งดึงมอนตีมอนแบบหมู่ หลักๆเลยก็คือเขาจะเด่น 2 ค่านะครับ ทั้งค่า SP แล้วก็ค่าพละกำลัง ถ้าเพื่อนๆชอบสาย damage หนักๆตีแบบโป้งป้าง skill แบบทีเดียวจอดเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ Warrior ถือว่าเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่ไม่ควรพลาด อาชีพต่อมาอาชีพที่ 5 นะครับ Marketeer อันนี้ก็จะเป็นอาชีพปืน เขาจะเป็นคลาสอาชีพใหม่ ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโจมตีระยะไกลที่รุนแรง มีอัตรา critical ที่ค่อนข้างสูง มี skill วางกับดักพร้อมป้องกันศัตรูที่จะมาถึงตัว ด้วยความที่ว่า skill รุนแรงจึงแลกมาด้วย skill ค่อนข้างช้าโหลดนานเนี่ยครับเขาก็จะมีระยะเวลาในการโหลด ถึงจะสามารถยิงออกไปได้ แต่แลกมาด้วย damage แบบจัดเต็มมากๆนะครับ ถ้าใครคิดว่านักธนูเล่นง่ายเกินไป ให้เพื่อนๆลองหยิบ Marketeer มาเล่น จะได้อีกสีสันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อาชีพถัดมา Cleric อาชีพนี้จะเป็นพระแม่สาย support เป็นตัวเปิด buff sup ให้เพื่อนๆอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นคนเดียว มีบทบาทเด่นๆในการเล่นแบบปาร์ตี้ จะ heal จะ sup จะ buff ได้หมด แต่ข้อเสียหลักๆ เลยก็คือจะมีเลือดค่อนข้างน้อยทำให้ลุยคนเดียวค่อนข้างลำบาก แต่ก็จะเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความต้องการในปาร์ตี้ค่อนข้างสูง จะหาตี้ได้ง่ายที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นถ้าเราอยากหาเพื่อนเล่นในเกม อาชีพ Cleric ถือว่าเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่ไม่ควรพลาดนะ และอาชีพถัดมา Sword Master เขาก็จะเป็นนักดาบคู่กระทาไม่ถือแล้วนะครับมาถือดาบคู่เลยตัวละครผู้หญิงเผ่ามนุษย์ อาชีพนี้ก็จะมีพลังโจมตีที่สูงบู๊ได้ไม่ต้องรอใคร เชี่ยวชาญในการโจมตีหลากหลายธาตุมีทั้งความเร็วทำ damage ได้รุนแรงเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบเป็นสาย PVP หรือ Guild War อาชีพ Sword Master ก็เลยจะพลาดไม่ได้นะครับและก็มาถึงอาชีพถัดมา Dark Wizard ตัวนี้ก็จะเป็น Dark Elf Dark Wizard ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่มี skill ที่รุนแรงที่สุดในเกม เขาจะมี skill เวทให้เล่นหลากหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นสายเวทไฟ เวทน้ำแข็ง สายฟ้า แต่ก็จะแลกมาด้วยการใช้ mana ที่ค่อนข้างมาก จะเปลือง mana หน่อยนะครับ แต่ skill ก็จะรุนแรงสะใจ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในการล่าบอสหรือ PVP Guild War นี่ได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบ damage หนักๆ ไม่ควรพลาดนะครับ ยิ่งเป็น damage หมู่ด้วยนะ โอ้โหเรียกได้ว่าฝั่งตรงข้าม หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะปวดหัวกันได้เลย ส่วนอาชีพที่ 9 นะครับก็จะเป็น Warlock ถ้าเพื่อนๆชอบต่อสู้แบบ 2 ต่อ 1 Warlock ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่ไม่ควรพลาด เพราะ Warlock ก็จะเด่นในเรื่องการอัญเชิญอสูรมาช่วยต่อสู้ และยังสามารถใช้เวทมนต์ได้อีกหลากหลาย แต่ก็จะแลกมาด้วยระยะเวลา cooldown ที่ค่อนข้างนาน แต่อาชีพนี้ก็จะฟาร์มได้ง่ายลงดันได้ง่ายไต่หอได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะมีลูกสมุนคอยวิ่งชนให้ทำให้เรามีระยะเวลาในการไล่ skill ได้ หรือเราจะปล่อยจอยโดยที่เราไม่ต้องเล่นก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่เล่นไม่ได้นะเดี๋ยวลูกน้องตายถ้าไม่แข็งแกร่งพอ และนี่แหละครับก็คืออาชีพทั้ง 9 ภายในเกม Luna Origin เห็นไหมครับมีทั้ง 9 คลาสอาชีพ แต่อาชีพนี้ก็จะมีความน่าสนใจโดดเด่นแตกต่างกันไป ถ้าใครชอบ damage หนักก็ไป Dark Wizard ถ้าใครอยากเสกมอนก็ไป Warlock ถ้าใครเล่นสาย heal อาจจะไป Cleric หรืออาจจะไป Saint แต่ถ้าอยากได้แท้งอาจจะต้องไปเล่น Crusader แต่ถ้าเล่นสายบู๊หน่อย PvP เด่นอาจจะต้องไปเล่น Sword Master หรือ Warrior ส่วน Hunter เนี่ยจะเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่เล่นง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ และด้วยความที่ว่าเกม Luna Origin เราสามารถปรับชุด costume ได้ จะเลือกใส่แบบไหนไปก่อนก็ได้นะครับ อย่าง costume ที่เขามีให้เลือกเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะ เวลานั้นก็จะไปอยู่ในเกมกับเราด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครชอบแบบใส่เท่ๆ เลือกใส่ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ และเวลานั้นค่อยไปเปิดสุ่มกาชา เพื่อหา costume มาใช้แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน เมื่อเราได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการสร้างและก็เล่นได้เลย เขาก็จะมีเนื้อเรื่องภายในเกมให้เราดูด้วยนะครับให้เรารับชม บอกเลยว่าภาพเนี่ยสวยไม่หยอก และภายในเกมก็ยังมีระบบ ARPG หรือ auto สุดชิลในเกม Luna Origin เพียงแค่เรากดที่เริ่ม quest เขาก็จะทำ quest ให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมากดอะไรเองนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะคุยสนทนากับ NPC อย่างตัวละครลูน่าให้ แล้วก็ทำ quest อื่นๆให้เลยนะครับ ยกเว้นจะเป็นในช่วงตอนเข้า dungeon หรือจะเป็นในช่วงการลงหอคอย ถือได้ว่าก็จะเพิ่มความสบายให้เพื่อนๆเนี่ยได้มากโขเลย เนี่ยครับเขาก็จะมีขึ้นทำ quest หลักอัตโนมัติเนี่ยเรากดแค่นี้ครับที่เหลือปล่อยได้ยาว จะตีมอนคุยกับ NPC ได้หมด และในส่วนของการ auto เราสามารถเลือกมอนที่เราจะตีได้เลยนะครับ เราอาจจะ bot ตีมอนแค่กอบบิน หรือตีแค่หมีขวาน ไม่จำเป็นต้องเลือกทุกตัว เลือกเฉพาะตัวก็ได้เหมือนกัน แบบนี้เขาก็จะ bot ให้นะครับสำหรับตัวละครที่เราเลือกเรียกได้ว่าเล่นง่ายกว่าเดิมอีก และภายในเกม Luna Origin นี้นะครับเขาก็จะมีระบบอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสัตว์เลี้ยงที่เอามาช่วยเพิ่มความสามารถให้สัตว์เลี้ยงเขาก็จะมีทักษะยิ่งระดับสูงนะครับก็จะได้ทั้งความเร็วในการโจมตีลด cooldown หรือบางตัวเนี่ยก็จะบวกอัตรา critical ให้นะครับเขามีตั้งแต่ระดับ C ระดับ B ระดับ A แต่ละตัวเนี่ยหน้าตาน่ารักสุดแบ๊วเอาเรื่องจริงๆนะ ระดับ S นี่เริ่มเป็นตัวเลยนะครับอย่างกาแฟรี่มีอากีล่าเห็นไหมตัวนี้ก็จะบวกความเร็วในการโจมตีนะครับ skill เราก็ต้องดูเอาว่าตัวนั้นมีความสามารถยังไงมีระดับ RS นะครับยูไมนี่โอ้โห ทักษะโคตรเยอะบวก EP ให้อีกต่างหากนะหรือสุดยอดความน่ารักต้องจัดแล้วล่ะยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีระดับ U จารัสเทนัสเบลริน่าและอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือไคซ่าเป็นระดับ UR พาหนะก็จะมีความสามารถหรือทักษะให้เราด้วยเช่นกันนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วอ่ะเขาจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาอยู่ แล้วก็จะบวกพวก Max MP Max SP ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถหาพาหนะระดับสูงได้ เราจะได้ทั้งวิ่งไวเล่นได้ง่ายมากขึ้น อะไรประมาณนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่จบแค่พาหนะนะครับที่มีความน่ารักสำคัญก็จะอยู่ที่ costume โดยพื้นฐานเวลาเราเลือก costume มาเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราชอบตั้งแต่ตอนเริ่ม ส่วนเวลานั้นภายในเกมเขายังมี costume อื่นๆ อีกมากมาย เราก็สามารถไปหาสวมใส่ได้นะครับ อย่างชุดนี้กางเกงรัดรูป หรืออย่างชุดนี้คนป่า มีหน่วยพิทักษ์โลกด้วย หรือชุดแต่งงานจีน ชุดพวกนี้เราก็สามารถมาดูที่สารานุกรมได้นะครับ บันนี่บันนี่ โอ้โห ดูชุดนี้สิ เจ้าปราสาทมาเต็มยศจัดครบสูตร มีชุดยมทูตด้วยนะครับ ชุดไซอิ๋วก็มา ชุดโอลิมปัสก็มี ชุดแพนด้าสายง่วงก็มานะครับ พวกชุดพวก costume อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาได้จากนี่เลย ใช้เพชรในการเปิดสุ่ม ในหน้าเมนูอัญเชิญ มีเปิดแบบ 1 ครั้ง 10 ครั้งแล้วก็ 30 ครั้ง แต่ถ้าเปิดแบบ 30 ครั้งเนี่ยก็จะคุ้มที่สุด เดี๋ยวผมลองเปิดสุ่มให้ดูนะครับ กดไป นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การเปิดสุ่ม จริงเขาก็จะมีออร่านะ ถ้าได้แบบเนี้ยจะเป็นระดับ S หรือเปล่า ลองดูซิระดับ S มีแสงออร่าวุ้งวิงด้วย <laughs> อย่างเท่ดูได้เลยว่าอันไหนมีความแตกต่าง ก็ถ้าเพื่อนๆเน้นหาสัตว์เลี้ยงระดับ S หรือสัตว์เลี้ยงที่สูงขึ้นมากกว่านี้ RS ก็จะดีมาก โอกาสออก RS เนี่ยก็อยู่ที่ 0.5 นะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวไหนอีกทีหนึ่งนะ สูงสุดในการเปิดสุ่มอัญเชิญเนี่ยจะอยู่ที่ RS นั่นเอง โอกาสได้ S จะอยู่ที่ 3%ด้วยกันนะครับ เช่นเดียวกันกับพานะ มีโอกาสที่เราจะได้ RS ด้วย ได้มาบอกเลยว่ายิ้มแฉ่งแน่นอน อ่ะ ลองเปิดสุ่มพานะหน่อยแบบ 30 ครั้งนะครับ ดูออร่าดิสิเขียวแล้วฟ้าแล้ว และยังไงสิชุบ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  A ทั้งนั้นเลย <laughs> รอบนี้แหละต้องมาทริงทริงนี่มาตัวที่ 2 เลยครับเอ้ยมา 2 ตัวระดับ S ใช่ไหมระดับ S จะได้ไม่เป็น RS นะครับถ้า RS นี่ก็จะเถื่อนเลยนะได้มาแล้วเราก็มาใช้งานได้เลยเวลานั้นขี่พาหนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยมากมีของดีและบวก status ให้ด้วยและไหนๆก็ไหนๆมาสุ่ม costume กันหน่อยแล้วกันนะครับเฮ้ยสามารถทำให้คอลเลกชันสำเร็จเขามีเก็บคอลเลกชันด้วยนะพรีเมียมพรีเมียม <laughs> พรีเมียมไม่มีไม่เป็นไรไปสุ่มปีกแล้วกันขอดูปีกหน่อยสิปีก premium costume หญิงโอกาส 1% นิดๆรอบนี้แหละมีไหมเปิดสุ่มแบบ10 ครั้งนะครับไม่มีขอกดไปอีกสักทีหนึ่งวิ่ง โผล่มารู้เรื่องครับอีกสัก10 ครั้งฟ้าแบบนี้เฮ้ยมาแล้วถึง2ชิ้นนี่ต้องอย่างนี้สิครับมาแบบ2ชิ้นของจริงนี่ก็กดใช้งานใส่ไปได้เลยเขาก็จะบวก status ทักษะให้การที่เรามีพวกสัตว์เลี้ยงพาหนะหรือจะเป็นพวก costume นะครับเราก็สามารถมาเก็บคอลเลกชันเพื่อได้โบนัส status จากตรงนี้ได้ด้วยเพิ่มเข้าคอลเลกชันเข้าไปเพิ่มเข้าคอลเลกชันเข้าไปนี่แหละครับแค่นี้ก็จะได้โจมตีกายภาพบวก 0.5% เนี่ยเราต้องเก็บคอลเลกชันให้ครบยิ่งถ้าเป็นคอลเลกชันหลังๆนะจะได้ทั้งค่าทักษะแต้ม status และก็ความสามารถพิเศษขึ้นอยู่กับ option นั้นๆด้วยเช่นกันนะครับอย่างสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันฉะนั้นเราก็ควรที่ต้องหาใส่เก็บคอลเลกชันให้หมดในส่วนของชุดแฟชั่นเนี่ยเราก็จะมีได้เพิ่มเติมด้วยนะจากสมุดเช็คชื่อจากตรงนี้เลยแค่เราเช็คชื่อถึงวันที่ 2 ก็จะได้รับแล้วหรือจะเป็นวันที่ 6 จะได้รับ costume นักสู้แล้วเขาก็ยังมีของอื่นๆให้เราอีกด้วยลองหวด monster หน่อยสิ skill เข้าไปครับเดี๋ยวเราอัญเชิญ golem นี่เป็นสาย warlock นะแล้วก็ลง skill ปึ้มในส่วนของในเรื่อง skill เนี่ยเราสามารถเลือกปรับแต่งเลือกอัปเกรดเลือก build ที่เราต้องการอัพได้นะครับเขาก็จะมี skill แยกย่อยออกไปให้เราอัพเป็นสายนั้นๆแต่บาง skill เนี่ยเราอาจจะต้องอัพ2 skill โดยเฉพาะ skill หลังๆนะการที่เราจะได้รับแต้ม skill มาก็ขึ้นอยู่กับระดับเลเวลของเราแล้วก็มันเลือกอัพตาม skill ที่เราใช้งานเขายังมีแยกอีกนะครับเป็นพวก skill ใช้งานกับ skill passive อย่าง warlock ก็จะมีเพิ่ม SP ของ golem ทำให้ golem ที่เราเรียกมาเนี่ยก็จะถึกมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ mastery เนี่ยจะเป็นแต้มเฉพาะที่เราจะได้รับทุกๆ5เลเวล5เลเวลเราจะได้รับ1แต้มแต่เราก็ต้องเลือกอัพเอาดีๆนะครับว่าเราจะเน้นอัพ mastery ไหนอย่างนักธนูเนี่ยก็จะมีเป็นพวกโจมตีไว critical ถ้าเล่นสายโจมตีไวนะครับไปเล่นไปอัพโจมตีไวก็จะดีแต่ถ้าเล่น warlock เนี่ยถ้าเราอยากได้พลังเวทก็ให้เน้นพลังเวทจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่พลังโจมตีเวทของเราก็จะสูงมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นตัวละครพวกนี้เราสามารถเลือกสวมใส่อุปกรณ์หรือ craft อุปกรณ์มาใส่ได้จะเป็นในส่วนของผลิตไม่ว่าจะเป็นถุงมือรองเท้าเสื้อเกราะเราจะสามารถ craft ได้หมดเลยนะครับอาวุธก็มี craft ด้วยเช่นกันนะแต่ของเนี่ยเราก็ต้องไปหาก่อนนะครับว่าเขาใช้อะไรบ้างแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นไปตาม quest เนี่ยเขาก็จะมีพวกอาวุธอุปกรณ์แจกอยู่แล้วและเรายังสามารถเพิ่มระดับหรืออัปเกรดอาวุธอุปกรณ์พวกนี้ได้อีกด้วยนะครับเวลานั้นก็กดไปที่อุปกรณ์แล้วก็กดทำการเสริมแกร่งใส่หินเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเสริมแกร่งเพียงเท่านี้ก็จะทำการ เสริมแกร่งแล้วนั่นเอง ดูฉากเสริมแกร่งบวก1สำเร็จนะครับ อย่างเวอร์วังอลังการมาก ยิ่งเสริมแกร่งเยอะ status ที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้น ต้องบวกไปเยอะๆก่อนนะครับ ได้เลยนะจะกดข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับ บวก4สำเร็จแล้วอุ้ยพลังโจมตีจะ 2,000 นะ ถ้าบวก5สำเร็จ บวก5สำเร็จ 2,000 ไปแล้วครับ บวก6 2,300 แต่หลังจากบวก7ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสไอเทมเสียหาย หรือมีโอกาสลดระดับพลังลง อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังนะครับ ใช่ไม่แสดงอีกวันนี้ตีไปบวก7ไม่ติดตีไปอีกนี่บวก7สำเร็จเรียบร้อยบวก8สำเร็จ แต่ถ้าเสียหายขึ้นมาก็ยิ้มยิ้มครับ <laughs> บวก9สำเร็จบวก10ไปสิล้มเหลวครับล้มเหลวครับแต่ว่าโอกาสติดเนี่ยจะอยู่แค่ 5%เท่านั้น ถ้าช่วงแรกเราสามารถตีอาวุธหรืออุปกรณ์บวกไปสูงมาก่อนได้ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตีก็จะแรง skill ก็จะแรง แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะ และในเกม Luna Origin เขาจะมีพวก Battle Pass ด้วยนะครับเพียงแค่เราทำตามเงื่อนไขเพื่อเก็บระดับเลเวลเขาก็จะมีเป็นของฟรีด้านบน เป็นพวกหินตีบวกอัปเกรด หรือเป็นพวกเงินพวกนี้นะครับเราก็มารับได้เลยถ้าสำเร็จตามเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าเราอยากได้รางวัลแบบพรีเมียม อันนี้เราต้องปลดล็อกก่อน เขาก็จะมีพวกพาหนะตั๋วสุ่ม costume แต้ม skill ที่ปกติเราจะได้จากการอัพเลเวลก็จะได้จาก Battle Pass จากตรงนี้นั่นเองนะครับ costume ก็มีด้วยเช่นกันผีบูบูไอเทมแต่งตัว ส่วนของในร้านค้านะครับผมว่าแพ็กเกจที่พลาดไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกแพ็กเกจ support ชำระเขาจะจำกัดการซื้อ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ อันนี้เราจะได้ตั๋วอัปเกรดสัตว์เลี้ยงพาหนะโทปาร์แล้วก็คิตตันคือได้ของเยอะมากอ่ะหรือจะเป็นเซตอุปกรณ์บวก7ของเลเวล51 จากตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มีอุปกรณ์บวก7แล้วนะครับก็จะมีอาวุธบวก7ด้วยเช่นกันอาวุธบวก7เนี่ยก็จะมาพร้อมกับโก3ล้านที่เราสามารถเอาไว้ซื้อยาได้ หรือว่าเอาไว้ทำอย่างอื่นๆ ก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีพวกแพ็กเกจอื่นๆนะครับของอีกมากมายหลากหลายอย่างแหวนของ succubus หัวใจบริสุทธิ์หากแต่งงานสำเร็จโบนัส EP จะบวก 50% และโบนัส drop จะบวกอีก 50% ถ้าใครมีคู่ภายในเกม อันนี้ก็จะยิ้มหวานเลยนะ ส่วนร้านค้าถ้าเพื่อนๆจะทำการซื้อนะครับเราก็เข้าไปดูที่ตาม map เขาก็จะมีร้านค้าเป็นรูป potion แบบนี้ ก็ให้เราเลือกซื้อพวก potion ได้เลย เพราะบางทีเลือดเราอาจจะไม่พอ mana ไม่พอเนี่ยโกจะค่อนข้างสำคัญจากตรงนี้นี่แหละนะครับผมแต่อย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นแค่ระบบส่วนหนึ่งเท่านั้นภายในเกมนี้ก็ยังมีระบบอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไต่หอไร้สิ้นสุดที่เราเลือกเข้าไปต่อสู้ เพื่อรับของรางวัลมากมายได้จากตรงนี้ ยิ่งถ้าเราเล่นอาชีพที่ได้เปรียบหน่อยเสกมอนก็จะมีทั้งตัวแท้งตัวช่วยในการต่อสู้ประมาณนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเลือด แต่รู้สึกว่า mana ผมจะหมดนะอ๋อผมลืมตั้ง auto mana นี่ต้องตั้ง auto ไว้นะครับงั้นจะไม่เพียงพอต่อการใช้ skill ท้าทายชั้นที่ 13 โอ้ บอสตัวนี้ ราชนีน้ำแข็ง โดนกระซวกมา โกเลมอย่างเถื่อน ตัวเราโหดก็จะได้เปรียบแบบนี้ซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับ บอกเลยว่าภาพสวยมาก นี่แหละครับเกม Luna Origin เป็นหนึ่งเกมสุดน่ารัก และสุดแบ๊วที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ให้ที่ใต้ล่าง description แล้วนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดไปดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ Luna Origin